คือความจริงก็แตกกันหลายคนไม่ใช่แตกผมคนเดียวหรอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมยอมรับโดยดุษฎี
อา ค่ะ
ว่าหน้าแตกนึกไม่ถึง
ค่ะ
นะครับถ้าประชุมกัน2 ชั่วโมงมันจะเลื่อนมาตั้งแต่63 20มา 22เนี่ยนะครับให้ลุ้นให้เมื่อยกันทำไม
อืม อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับเราเองก็ มุมมองในฐานะที่เป็นคนการเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความรักในประเทศชาตินี้อยู่ ก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่าอย่างไรก็ตามในทุกเรื่องราว
ค่ะ
ที่ยังเป็นความเสียหาย และเนี่ยนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนทำลายชาติทำลายประชาชน เราก็ต้องแสดงความคิดเห็นกันต่อไป
ค่ะ
และพวกนั้นถ้ามั่นใจอยากชนะก็ให้มันชนะไป นะครับชนะก็ได้พอ เราแพ้เราก็ไม่ได้อะไรชนะเราก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
นะคือความเป็นจริงเนี่ย
อืม
นะครับในการที่วิเคราะห์เนี่ย แม้กระทั่งกองเชียร์ของคุณทักษิณเองก็ตาม
อืม
ก็ยังวิเคราะห์ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับวินิจฉัย
นายกอุ๊งอิ๊งเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อในทำนองว่าตลอดที่ผ่านมาก็เป็นข่าวไม่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือผมเองก็มองเหมือนกับทุกคน
อืม
นะครับว่า ไม่น่าจะเป็นอื่น
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะใช้เวลาพิจารณา2 ชั่วโมงเนี่ยคงจะไม่เลื่อนมาตั้งแต่ วันที่ 6วันที่13วันที่20ลงกับวันพุธ
อืม
และจนกระทั่งมาวันที่22ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก็เฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องการล้มล้างการปกครอง แต่ว่าเรื่องที่เป็นคดี ในแต่ละเรื่องเนี่ย ก็ยังดำเนินการได้ต่อไป ไม่ได้ไปจำกัดสิทธิ์เช่น
อืม ค่ะ
กรณีเรื่องชั้น14เนี่ย
ค่ะ
อย่างไรก็ต้อง สามารถสอบสวนได้ต่อไปปปช.ยังจะต้องทำหน้าที่ คือถ้าของเขาแน่จริงเนี่ยก็ขอให้รอดเรื่องชั้น14ด้วย
อืม
เรื่องนะครับเรื่องการครอบงำ ต่างๆเช่นว่ากรณีเรื่อง
ค่ะ
MOU 44 เธอไม่ยอมฉันไม่ยอม
ค่ะ
ก็แบ่งผลประโยชน์กัน
อืม ก็เลยมาแบ่งค่ะ
ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องทรัพย์ของส่วนตัว
อืม
มันไม่ใช่ทรัพย์สินของชาติ
ค่ะ
ก็ลองไปแบ่งสมบัติก่อนที่จะผลักปันเขตแดนดิ ก็ของมีของดีไม่ใช่ ก็คือหมายความว่าถ้าของแน่จริงก็ทำเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องสนามกอล์ฟอันพายถ้ารอดอีกเนี่ย ก็ต้องยอมว่าของเขาแน่จริง
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็ทำบ่อนเถอะครับ99 ปีก็มั่นใจก็ทำเลยแลนบริดจ์ก็ทำ นะครับ เรื่องไทยกัมพูชาก็ตกลงผลประโยชน์ก่อนปักปันเขตแดน
ค่ะ
อังคารนี้ก็ ผู้ว่าอภัยโทษประธานแบงก์ชาติ
อืม
ก็ตั้งเถอะครับ ทุกอย่างก็ดูเบ็ดเสร็จ เด็ดขาดแล้วถ้าเชื่ออย่างนั้นจริง
ค่ะ
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้ชนะทุกเรื่อง
อา
มีชนะบ้างแพ้บ้าง เพียงแต่ว่าณวันนี้นั้นเนี่ย ทุกฝ่ายแม้กระทั่งฝั่งคุณทักษิณเองก็ตาม ต่างก็มีความเชื่อว่าอย่างไรศาลรัฐธรรมนูญรับเนี่ย ทีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณทักษิณชนะทุกอย่างจริงเนี่ย ทำไมขอออกนอกประเทศ แล้วศาลอาญาไม่เคยอนุญาต ในคดี112แม้กระทั่งเนี่ยนะครับ การแต่งตั้งตำรวจ
ค่ะ
ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วย ผู้บัญชาการต่างๆถามว่าคนที่ไปวิ่งสองบ้าน
อืม
หนึ่งโรงแรมเนี่ยก็คือเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าได้สักคนไหมเอานี่ดีกว่า
อืม อืม
อำนาจเบ็ดเสร็จจริงไหม ถามว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเขาก็ยืนแข็งเขามีหลักของเขาอะ เขาทำตามไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นที่รู้นะครับตำรวจก็ได้ยินอื้ออึงกันทั้งหมด ว่าเนี่ยนะครับทุกคนที่ไปพบได้หมดคือได้อยู่ที่เดิม นะครับไม่ได้ ความเป็นจริงก็คือว่า แต่ละเรื่องราวก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะเบ็ดเสร็จกันไปหมด
ค่ะ
ความเป็นจริงในทางการเมืองเราก็พอที่จะอนุมานคิดได้ว่า สถานการณ์ถัดจากนี้ไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ถ้ามั่นใจก็อยากจะทำอะไรก็เชิญ
อืม
เพราะเหตุการณ์ต่างๆนี่นะครับ บรรดากองเชียร์โหเยาะเย้ย ก็บอกพวกของพวกคุณก็ยังเชื่ออย่างนั้นกัน
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็เห็นว่าเนี่ยนะครับว่าวันนี้ถือว่าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเร็วมาก
ค่ะ
นะครับระยะเวลานับประชุมจนกระทั่งแถลงการออกเนี่ย นะครับผลของการพิจารณาออก2 ชั่วโมง นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าประชุมและแถลงออกนี่ก็ใช้เวลาประชุมก็ชั่วโมงเศษๆแล้วก็ทำสรุปมติออกมา
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับก็ไม่ขอไปก้าวล่วงอะไรก็เป็นสุดแท้แต่
ค่ะ
ในร้ายมีดีในดีมีร้ายมันทำให้เป็นการกระตุกไปยังประชาชนเหมือนกันว่า แต่ละเรื่องถัดจากนี้ไปนั้นเนี่ย ประชาชนจะคิดอ่านอย่างไร ประชาชนจะยอมแพ้สยบราบคาบให้กับ คุณทักษิณและคณะ
ค่ะ
ก็แน่จริงเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับมาไม่ต้องติดคุกสักวันให้ไปอยู่ที่บ้าน
อืม เนี่ยค่ะ
ก็เอาที่ ก็บ้านเมืองนี้เบ็ดเสร็จแล้วไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
นะครับก็อะไรทุกอย่างนี้นะครับชนะไฟเขียวโลกเนี่ย จะทำอะไรกันก็ได้ นะครับ ดิวตีลังกาวีแล้วคือหมายถึงว่า คือถ้ามันทำได้ทุกอย่างกันหมดจริงก็เอาเลย
ค่ะ
นะครับที่เหลือก็ยืนมองหน้ามองตากันปริบๆนะครับกองเชียร์ทั้งหลายก็ว่ากันอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็เอาไปเถอะ
ซึ่งในประเด็นของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยค่ะเขาได้มีการเปรียบเทียบนะคะบางกลุ่มเนี่ยก็มองว่าพี่ชายเนี่ยนักโทษเทวดาน้องสาวซึ่งเป็นอดีตนายกก็จะเป็นนักโทษนางฟ้าเอาแหละประเด็นอาจจะไม่เหมือนคุณทักษิณเป๊ะเลยแต่มีการหยิบเรื่องของการคุมขังนอกเรือนจำซึ่งหลายฝ่ายก็โฟกัสว่าเป็นที่บ้านนะคะคุณจตุพรที่อาจจะเป็นสถานที่ที่ใช้ในการคุมขังคุณยิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาแบบสวยๆเลยเหมือนพี่ชายกลับมาแบบเท่ๆนะก็โอกาสร้อยเหมือนกัน
คือคุณทักษิณเนี่ยที่พูดเมื่อคืนกับฟอบเนี่ยว่าผ่าน
ค่ะ ค่ะ
นรกและสวรรค์มาแล้ว
สวรรค์อืม
ต้องการจะอยู่บนผืนดินบ้าง
ค่ะ
ระหว่างทางมีหมาเห่าบ้าง
อืม
ผมก็บอกว่า บนพื้นดินเนี่ยยังไม่รับทราบว่าอยู่จริงหรือไม่
ค่ะ
อยู่นรกก็ยังชั้นพิเศษยังอยู่นรกชั้น14เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ขนาดนรกยังมี VIP เลย เราจะเอาอะไรกับประเทศนี้
อืม
นะครับดังนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ คุณทักษิณไม่ได้ผ่านนรกสวรรค์อย่างจริงๆเหมือนคนที่ไปสู้ตายเจ็บติดคุกหรอก
ค่ะ
นะครับเพราะว่า คำพิพากษาจำคุกพระบรมราชโองการก็เอาอะไรไม่ได้ นะครับบ้านเมืองนี้เราเดินมาถึงจุดนี้กันจริงๆทีนี้เนี่ยนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเราก็ดูต่อไป
ค่ะ
ว่าปปช.เนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีข่าวลือตามลำดับนะครับหนักกว่าศาลรัฐธรรมนูญเยอะ
ค่ะ
นะครับ กกต.นะครับยังจะต้องทำหน้าที่กันอีกหรือเปล่าอย่างไร
ค่ะ อืมอืม
ก็วัดใจกันไปอย่างนี้
ยังมีหวังกันอยู่ใช่ไหมคะ
คือถ้าชั้น14เนี่ย
ค่ะ
นะครับ ที่มีการประชุมกรรมาธิการความมั่นคงในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
และถ้ายังไม่เข้าใจเรื่องเวชระเบียนเนี่ย ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย เขาร้องเพื่อให้ดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
และกรมราชทัณฑ์ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เขาจะต้องไปสอบเรื่องอะไร ก็การประวัติการรักษาว่าคุณได้ทำหน้าที่รักษาหรือเปล่า
อืม
และรักษานั้นอาการป่วยคุณทักษิณวิกฤตหรือเปล่า
อืม
เพราะที่คุณเสรีพิสุทธิ์สุรเชษฐ์หักพานหรือใครก็ตามเนี่ย ไปพบไม่มีอาการป่วยวิกฤตไง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ไอ้เวชระเบียนก็บอกวันนี้เนี่ยหมอมาจับชีพจรฉีดยาให้ยาอย่างไรความดันอย่างไร
อ่า
อาการวิกฤตอย่างไร และปปช.นี่เขาขอโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่ขอมาประจาน เขาขอมาตรวจสอบ
อืม
ว่าแพทย์ทำหน้าที่แพทย์หรือเปล่า
ค่ะ
พยาบาลทำหน้าที่พยาบาลหรือไม่
ค่ะ
ความลับอะไร
เนี่ยค่ะกฎหมายสุขภาพมาตรา7เป็นกฎหมายที่เข้มงวด
เจตนาต่อไปนี้เนี่ยนะครับสมมุติเราเอาพ่อค้ายาเสพติดคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพาไปอยู่โรงพยาบาล
อืม
แล้วแต่แล้วรู้ว่าป่วยทิพย์ก็เป็นความลับของพ่อค้ายามันจะทำยังไง
เพราะไม่อนุญาตให้เผยแพร่
ผิดพรบสุขภาพ
อ่า
คือต้องไม่ลืมว่าคุณทักษิณนี่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันนะ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเขาไม่ได้เอาผลนี้มาเพื่อประจาน เขาเอาผลเพื่อจะดูว่าหมอปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อืม
ชอบตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายยามาตรา157หรือไม่
ค่ะ
รอดไปเถอะครับ <laughs> เป็นความลับไป
เนี่ยคุณจตุพรเชื่อว่าหลายคนที่นั่งดูแล้วก็ฟังข้อมูลที่คุณจตุพรพูดไปเอาเฉพาะส่วนโรงพยาบาลตำรวจก่อนนะคะ เวชระเบียนหลายคนโฟกัสไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีอำนาจนี่ก็สั่งให้ผอ.โรงพยาบาลส่งเวชระเบียนให้ปปช.ก็ได้การไม่ส่งให้ บางคนอาจจะ คืออาจจะนะคะสมมุติว่าอาจจะก็สมประโยชน์กันแล้วก็ตำรวจก็ไม่ได้ไงอันนี้ก็เลยไม่ให้ก็สมประโยชน์กัน
ที่ เชื่อผมเนี่ยคือถ้าปปช.เนี่ย ไม่มีปัญญาเนี่ยคือต้องดำเนินคดีนะ
อืม
ไม่งั้นปปช.แปลว่าไปป่าช้านะผมจะบอกให้
อืม
คือบ้านเมืองเรานี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเถอะ นะครับผมก็เคารพการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญนะเอาละไม่มีปัญหาว่าไปเถอะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวที่มันตำตา ผู้คนเนี่ย ซึ่งหน้าเนี่ย
ค่ะ
คือมันจะบิดได้ขนาดนี้ ใช้ดุลพินิจของพยาบาลทั้งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ติดกับเรือนจำเนี่ยไม่ส่งโรงพยาบาลไม่พาพบหมอ1 นาทีถ้าวิกฤตชัก คุณจะไปโรงพยาบาลตำรวจก่อนทำไมล่ะก็ที่นี่เนี่ยมันหมออยู่ที่นี่
ใกล้กว่า
ก็1 นาทีรั้วติดกันน่ะ
ค่ะ
คุณจะต้องนั่งรถไปเสี่ยงตายเลยครับ17 นาทีทำไม เห็นไหม และภาพขณะป่วยเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนจำเนี่ย เอามาแสดงดิ เอาเป็นความลับอีกนั่นแหละ
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นบ้านเมืองมันผิดปกติ
ค่ะ
นะครับและอยู่181 วันพลเอกเสรีพิสุทธิ์อดีตผบ.ตร.เนี่ย ก็ไปพบเนี่ยนะครับไม่มีอาการป่วย อยู่โรงพยาบาลไม่ใส่เฝือกคอออกไปโรงพยาบาลใส่เฝือกคออย่างเงี้ย
อืม
บ้านเมืองจะอยู่กันแบบนี้จริงอ่ะ
ก็ความไม่ปกตินี่แหละมันคือดีลตั้งแต่แรกเป็น
ก็เอาให้รอดกันดิเอาตามสบาย
จตุพร ค่ะ อืม
คือหมายความว่า ก็ยกคำร้องไป นะครับป่วยก็ป่วยดิ
อืม
เวชระเบียนก็เป็นความลับไป
ค่ะ
ภาพถ่ายก็เป็นความลับไป
อืม
ต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ก็ไปถือว่าประเทศนี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ามั่นใจก็ทำกันไปอย่างนั้นก็เอาถึงไหนก็ถึงไหน ต่อไปที่ธรณีสงฆ์เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องมีคนผิดอีก ก็คืนความเป็นธรรมให้กับเอปรินากับโอกนกวันเขากันซะด้วย
ค่ะ
คือบ้านเมืองของเรานี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม คือถ้าจะยกแผ่นดินนี้ให้ก็ยกไป
อืม
แล้วผมก็บอกเอาเลยนะครับ เธอไม่ยอมฉันฉันไม่ยอมเธอก็ตกลงผลประโยชน์กัน
อืม
นะครับได้เหรอ
อืม
ได้เหรอเรื่องกรณีไทยกัมพูชาเนี่ยพูดอย่างนี้ได้เหรอ บ้านเมืองนี่พูดอย่างนี้ได้เหรอหรือว่าเขายกให้กันหมดแล้ว เอาอย่างนั้นก็ได้จริงก็ทำดิ ก็บ้านเมืองนี่ก็เบ็ดเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
หรือคนในประเทศบางส่วนกำลังเข้าใจผิดว่าเอ้ยอันนี้มันทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนะมันไม่ใช่สมบัติของตระกูลไหนเนี่ยพวกคุณกำลังเข้าใจผิด
เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้เขาอาจจะเข้าใจถูกก็ได้
ค่ะ
ว่าเขาตัดสินใจอย่างนั้น
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเถอะ เราก็เห็นว่าบริบทเนี่ย มันไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับมันมีใช่ และมันมีไม่ใช่อยู่
อืม
ก็ก่อนนะครับก่อนศาลเราเห็นเรื่องตำรวจมันไม่มีความลับตำรวจมันก็อื้ออึง
ค่ะ อืม
นะครับไม่ได้ทักคน นะครับตามโผสองบ้านหนึ่งโรงแรมเนี่ยคนเดียวกันเนี่ยนะคนที่ไปพบ
อืมอืม
มีประจักษ์พยานนั่งอีก2 คน รวมเป็น3 คนกับที่เหลือเป็นที่คนเข้าไปพบ แต่ว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมว่าเราต้องดูด้วยความอดทนต่อไป เพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมก็รู้ว่าใช้ตอน ใช้ชื่อตอนไอ้หน้าแตกนะครับ คือความจริงก็แตกกันหลายคนไม่ใช่แตกผมคนเดียวหรอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมยอมรับโดยดุษฎี
อา ค่ะ
ว่าหน้าแตกนึกไม่ถึง
ค่ะ
นะครับถ้าประชุมกัน2 ชั่วโมงมันจะเลื่อนมาตั้งแต่63 20 มา22เนี่ยนะครับให้ลุ้นให้เมื่อยกันทำไม
อืม อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับเราเองก็ มุมมองในฐานะที่เป็นคนการเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีความรักในประเทศชาตินี้อยู่ ก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่า อย่างไรก็ตามในทุกเรื่องราว
ค่ะ
ที่ยังเป็นความเสียหาย และเนี่ยนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดนทำลายชาติทำลายประชาชน เราก็ต้องแสดงความคิดเห็นกันต่อไป
ค่ะ
และพวกนั้นถ้ามั่นใจอยากชนะก็ให้มันชนะไป นะครับชนะก็ได้พอ เราแพ้เราก็ไม่ได้อะไรชนะเราก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเรารักษาความเป็นชาติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต่อวันอังคารนี้เอาเรื่องประธานแบงค์ชาติเข้าเลย
อืม
ก็จะดูน้ำยาพวกทั้งหลายว่ามีปัญญาจะทำไงต่อ
อืมคืออะไรก็ตามที่เลื่อนเนี่ยเป็นบวกกับทางรัฐบาลหมดเลยนะคะอย่างกรณีเรื่องของการเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติเลื่อนสุดท้ายคุณกิติรัตน์โป๊ะแล้วก็มาประเด็นศาลรัฐธรรมนูญนะคะจับตากันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาจนถึงตอนนี้ก็เอาเป็นคุณกับคุณทักษิณทีนี้ว่าด้วยเรื่องเข้าไปในรายละเอียดหน่อยคุณจตุพรถึงแม้ว่าศาลจะได้มีการยกทั้งหมด6ประเด็นนะคะแต่ว่า เหตุผลที่ศาลได้มีการบอกมาก็คือไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอทีนี้เราย้อนกลับไปได้ไหมคะว่าก็เป็นเพราะว่าไอ้ส่วนต่างๆที่เขากำลังพิจารณาอย่างเช่นข้อแรกเรื่องชั้น14ปปช.ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นข้อสรุปเลยแม้กรรมการสิทธิ์จะมีผลสอบออกมาก็ตามแต่ที่เป็นชิ้นเป็นอันและมีผลทางกฎหมายอย่างปปช.เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมาเลยรวมไปถึงเรื่องของการครอบงำที่ถูกรวมอยู่ในกกต.มันก็ยังไม่ได้มีอะไรมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ก็ยังพอมีความหวังอยู่ไหมจากที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าพยานหลักฐานมันยังไม่เพียงพอ
ก็ลมๆแล้งๆกันต่อไปคือหมายความว่าหวังลมๆแล้งๆกันต่อไป
ค่ะ
จนกว่าว่าบ้านเมืองนี้ไม่เหลือความหวังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสาระหลักมันอยู่ที่ประชาชน ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ผมว่าโดยสถานการณ์เนี่ย ถ้าเราเทียบเคียง
ค่ะ
กับเรื่องกรณีที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล
ค่ะ
และก็เทียบเคียงกับกรณีของคุณทักษิณเห็นไหม สถานการณ์นะครับ
อืม
มันจะไปไกลคนละเรื่องนะผมจะบอกให้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องดูกัน คือประเทศนี้เนี่ยนะครับเราดูตอนเดียวไม่ได้ เราต้องดูกันทุกๆตอน
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราอยู่ในประเทศ แม้ขณะที่ตัวเองยังเชื่อตัวเองไม่ได้ เช่นไอ้พวกนี้ประกาศไม่จับมือกับใคร และท้ายที่สุดก็ไปจับมือกับคนที่ไม่ประกาศจับมือกับใคร
ค่ะ
แล้วมันเองมันยังเชื่อตัวเองมันยังไม่ได้เลย เราคนนอกนี่จะไปเชื่ออะไรมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราอยู่ในสังคมในที่เดินมาถึงยุค เสื่อมในเรื่องของ ความมีสัจจะระหว่างกัน
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่าแม้กระทั่งว่ากองเชียร์คุณทักษิณพรรคเพื่อไทยเองยังเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับเลย นับภาษาอะไรที่คนที่ไม่ชอบขี้หน้าคุณทักษิณอย่างผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับเรื่องนี้มันยังไม่จบในเรื่องของกระบวนการ
ค่ะ
แต่ถึงขั้นที่เราจะไปฝากความหวังกันเอาไว้เนี่ย
อืม
ก็เบาๆกันไว้บ้าง เพียงแต่ว่าถ้าสำนึกของประชาชนเราก็รอวัน นะครับถ้า พวกนี้ไปลงเรื่องกัมพูชาตกลงผลประโยชน์ก่อนดินแดนถ้าคนไทยยอมเนี่ยเราแสดงจุดยืนเราไม่ยอมอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าทำได้ แล้วคนไทยก็เพิกเฉย
อืม
นะครับเราก็ทำอย่างของเราอย่างเต็มที่ของเรา
ค่ะ
นะครับก็ยืนต่อต้านเนี่ยแหละ ต้านไม่ได้ก็ยังไงอ่ะ
อืม
มันก็สุดมือเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่อง99ปีต่อไป
ค่ะ
ยืนต้าน นะครับถ้าคนไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยก็เสร็จ
อืม
เรื่องบอลนะครับ อนาคตของเยาวชนต่างๆทั้งติดยา ลักวิ่งชิงปล้นขายตนขายตัว สังคมพินาศย่อยยับ เราก็ยืนต่อต้าน แล้วก็ท้ายที่สุดคนไม่ลุกขึ้นมาต่อต้านช่วยด้วย
อืม
ก็เสร็จมาดิ เพราะฉะนั้นในขนส่งทางรางรถรางที่สองข้างทาง ไม่มีใครลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ก็เสร็จครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละเรื่องราวเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องแลนบริดจ์อย่างเนี้ยถ้าพี่น้องปากใต้ยอมเสียเนื้อที่เนี่ย นะครับที่มันซุกซ่อนอยู่เนี่ย99 ปี แล้วไม่มีใครมายืนขวาง เราก็ยืนขวางก็นั่งแหกปากตรงนี้มีปัญญาทำอะไร
อืม
มีเพียงแค่บอกความจริงกับประชาชนว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น และมันไม่ได้มีผลประโยชน์ส่วนตนส่วนตัวอะไรไอ้พวกนี้ไปเราก็ไม่ได้มา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราพูดเรื่องความเป็นชาติ เพื่อจะให้สติพี่น้องประชาชนทั้งหลายกันว่า เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้กันนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ พอเดินมาถึงจุดนี้ก็บอกกล่าวกับพี่น้องว่า ใจเย็นๆดูกันไป
ค่ะ
ดูกันไป คือ ดูกันไปให้สุดทาง นะครับว่าคือถ้าเขารอดเรียงเรียงเรียงแล้วก็ทำสิ่งที่ผมว่านะครับเรื่องน้ำกอฟอันพายธรณีสงฆ์ยังไม่ระคายผิวเนี่ย
อืม
ไอ้นี่ก็ต้องเข้าใจว่าของเขาแน่
ค่ะ
นะครับที่เหลือนั่นก็เป็นความอดทนของพี่น้องประชาชนกันแล้วกันว่า
ค่ะ
เราจะทนแต่ละเรื่องกันได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องชั้น14นะครับว่าถ้าทำอะไรไม่ได้
อืม
และก็ยอมตามนั้นและยังมีหน้ามาพูดเรื่องนรกสวรรค์บนดินอยู่อีก เพราะฉะนั้นผมก็บอกว่า เอาให้เต็มที่เลย
ค่ะ
นะครับสร้างความคึกให้เต็มที่แต่อย่างน้อยที่สุดคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ไม่ยอมตามนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำให้เห็นไปแล้ว นะครับที่เหลือถัดจากนี้ไป นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกกับพี่น้องว่าไอ้พวกนี้ไม่ได้ชนะทุกยก
อืม
นะครับก็แพ้หลายยกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็ชนะเป็นบางยกเพียงแต่ว่ายกหน้าเนี่ยจะชนะทีอันนำพาไปสู่ความสูญเสียแห่งความเป็นชาติหรือไม่ก็ไปวัดกันตรงนั้น
อืม